นุรักขณาภะโภ ปุถุชโน ภะภาคมโน อะภะภาโออริยโตปฏิปติโต อะระหะปุคโล
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อุป ลา
วันนี้ตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นวัน
โย ส
สวดพระอภิธรรม
ติกาโท
ศพของนางขันทอง
ต โน โส ปุค
วุฒิศาสน์โสภณ
โล อุปลาป
คือในคืนแรกนะครับ
ฏิ ติกา
ซึ่งตอนบ่ายนั้น
ตปรมา
ได้
เท
อาบน้ำ
นา ตินาเอวังวา
ศพแล้วนะครับ
ตานานิเม ปะหังอันติปุคโล อุปลา ติกาตปรมาเท วาตา โย ตาติกาโท ปรมาโทตโน โส ปุคโล อุปลาเต กุศลโมวาปนากุศลโม สัพเพ เต เยวาปนากุศลโมเรโม สัพเพ เต ทะลาเหตุปัจจโย อโยเนตยปยปัจ ปุเรปัจจาจานะโยวิภากปัจจโยปาหารปัจจยปัจ จานะปัจจย อนิจจาวัฏสังขารวยธรรม อุปัสสโมสุโข สังฆา อุปา อุปัติตวา อุปัสสโมสุโข สังขาราปัง อุปัติตังอุปัสสโมสุ
ปัจจัยแด่พระพุทธเจ้านะครับขอ พร้อมกันนะครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นัง ปาริสุทธิทานัง อาสวะกยาวหังนัง วัตเมธานังโหตุ ทานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานะ
หมดจำนวน 5 คณะด้วยกันนะคะ ท่านแรกนะคะ ครอบครัววุฒิศาสน์โสภณ ครอบครัวนพโสภณ สามีบุตรธิดาและหลานๆ ญาติหัวสำโรง และเพื่อนปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ 2 ค่ะ แขกผู้มีเกียรตินะคะ ผู้เป็นตัวแทนถวายจตุปัจจัยทั้ง 8 ท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณวรยุทธ์ช่วยณรงค์ อนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ท่านที่ 2 คุณวิชาปิ่นคล้าย ผู้จัดการบริษัทอินชัวรันซ์โบรกเกอร์จำกัด ท่านที่ 3 คุณธีรวัฒน์เก็บมายูน เจ้าของกิจการบ้านเค้กมะตูม ท่านที่ 4 คุณจันยาสุวรรณวัฒน์ ผู้อำนวยการกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระ ท่านที่ 5 คุณเล็ก ทันพิสิทธิ์ หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งจังหวัดสระแก้ว ท่านที่ 6 คุณบัญญัติแจ้งศรีสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองประเวศ ท่านที่ 7 คุณสุริยาชูเชิด ข้าราชการบำนาญ อดีตนักวิชาการขนส่งชำนาญการ จังหวัดสระแก้ว ท่านที่ 8 อาจารย์สนอเพียรพิจิตร ข้าราชการบำนาญค่ะ ขอเรียนเชิญทั้ง 8 ท่านค่ะ ได้เป็น
ก็นิมนต์นะครับ
ยะถา วาริวะหา pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Ito dinnaṃ petānaṃ ti. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu maṇi jotiraso
วิวัชชันตุ
Mā te antarāyo ete bhava abhivādanā pacāyino dhammā vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yaṃ
Dakkhiṇaṃ
dajjā pubbe Katamanuttaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā so paññā paridevaṃ petānamatthati. Paṭiso ñātidhammo
ขอยุติการนำเสนอในการสวดพระอภิธรรมศพ นางขันทอง วุฒิศาสน์โสภณ ที่วัดดงยางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ